มาทำปากแข็งเอ๊ะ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 เอาอีกแล้วมูลี่กู
อดเด้ออเด้อ
บุย โอ้ยรอบนี้หนักเลยวะ นี่ ทางพี่ ขึ้นมาพี่ มันปีนขึ้นมาหยังทั้งนี่เดี๋ยวนี้มันหม้องปีนก็บ่มีเด้โอ้เนาะไผน้อเฮ็ดนี่โดดใส่นี่กูพร้อมอื้อหือมันสิพากันปีนไปหยังเดี๋ยวนี้แหมผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเดี๋ยวจะไปถามบักป๊อบมึงมึงอยู่ไสปะฮะบักป๊อบนี่บ่ตัวการฮะ
ตัวการหยัง
มูลี่กูพังหมดมึงย้อนไผฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อย่ามาซี้หน้าเด้อฮะ
ไผปีนหน้าต่างบอกมาผู้ใดปีนผู้ใดปีนฮะ
อย่าเด้ออย่าเด้อเอ๊ะเอ๊ะ นี่
บอกเดี๋ยวนี้
ผู้ใดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้จะมีหลักฐานบ่
เอะอะก็ถามหาแต่หลักฐานเดี๋ยวกูสิลักถ่ายมาให้เบิ่ง
อื ม
จะเบิ่งเด้อ
นี่
สิจับให้มันได้ถ้าเบิ่งโลด
หลักฐานบ่มีอย่ามาตูข่อยอย่ามาตูข่อยข่อยบ่ได้เฮ็ด
บ่มี บ่มีจั่งใดมันก็เห็นอยู่อี้
ยัยเดี๋ยวเถอะ
มันก็เห็นอยู่
ไม่
ไผเฮ็ดซั่นน่ะ
ไปหาหลักฐานมาซะก่อนแล้วค่อยมาว่าข่อยเฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด
สูรวมหัวกันแม่นบ่
รวมหัวหยัง
มึงให้น้องปีนแม่นบ่แล้วมึงเบิ่งทางกันบ่
ข่อยบ่เกี่ยว
แม่นบ่บอกมา
เอ๊ะเอ๊ะ บอกว่าบ่ได้เฮ็ดห่วย
บ่เชื่อดอก
กันเอ๊ะ
ฮะ
เอ้ยกัดจักปากซะว่าเฮ้ย
คือปากแข็งแท้หือปากแข็งแท้ปากแข็งแท้
โอ้ น่ะอีเอ๊ะ ยังอีก
ยอมรับมาเลยยอมรับมาดีๆ
ไปหาหลักฐานมาข่อยบ่ได้เป็นคนเฮ็ดเจ้าอย่ามาตูข่อย
รอบนี้บ่แม่นแต่มูลี่กูโคมไฟกูก็มุ่นหมด
บ่ได้เฮ็ด
นี่สูสองตัวนี่เล่นบ่รู้เรื่องฮะสิมุดออกไปหยังปีนไปหยังหน้าต่างฮะ
บ่มีแมวตัวใดปีนดอก
แมวบ่ปีนหมาบ่ปีนฮะหมาติปีนหมาติปีนเอ้ย
อย่ามาซี้นะอย่ามาซี้นะอย่ามาซี้นะ
ห่วย อย่าให้เห็นอีกเด้อบัดนี้เด้อบ่ยอมเด้อ
บ่ยอมหยังอีก
บัดนี้นี่บ่ซี้หน้าซื่อๆเด้บัดนี้
เสียหยังล่ะมีปัญหาหยังฮะ
มีแท้ละปัญหานี่
หลักฐานก็บ่มีมาปักปำแบบนี้
ปักป้อมหยังปักป้อมหยังไผปักป้อมฮะ
เอ้ ย นะ
ฮะ
อดเด้อใจเด้ออดเด้
ห่วย มาทำปากแข็งเอ๊ะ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 นั่นได้ยินเสียงอยู่ข้างนอกเบิ่งเด้อเบิ่งกูสิลักถ่ายรูปนั่นแม่นอีหลีแม่นอีหลีกูเห็นคาตาเลยบัดทีนี้เฮ้ย
ออดเด้อ